สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG Indie Gaming ช่องเกมอินดี้เพื่อคนอินดี้นะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็กลับกันมาอยู่ในเกม Ender Magnolia Bloom in the Mist กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยในครั้งนี้จะเป็น part ที่ 23 กันแล้วนะคะ ตอนแรกเรามีแผนที่จะเดินทางขึ้นไปยังโซนด้านบน เพื่อเข้าสู่ Upper Stratum ต่อเลยค่ะ แต่ว่าได้รับแจ้งมาว่าตอนนี้ฝั่งขวาของ Land of Origin เนี่ยน่าจะมีพื้นที่ให้สำรวจเพิ่มเติมแล้ว ก็เลยกะว่าเดี๋ยวเราจะลองไปลุยเก็บของเพิ่มเติมที่ Land of Origin กันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ เอาละว่าแล้วก็ลุย ไอ้ตรงจุดนี้นี่เรายังไม่รู้นะคะว่าจะแพลตฟอร์มท่าไหนยังไงดี ขอเราไปหาวิธีแพลตฟอร์มมาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาลองใหม่ เพราะว่าจากที่เคยลองไปก่อนหน้าแล้วเนี่ย เราไม่แน่ใจว่ามันต้องแพลตฟอร์มยังไงบ้าง มันถึงจะรอดไปจนถึงสุดได้ค่ะ จากที่ลองอะนะไม่เคยเกินตรงนี้เลย เลยงงนิดนึงค่ะว่าควรต้องทำไงดี เดี๋ยวเห็นว่าฝั่งนี้มีอัปเดต อ่าฮะ ตรงนี้ก็น่าจะต้องมาลองใหม่ แล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็ยังมีจุดที่ เราน่าจะไปได้ค่ะ จากลาสวิฟไฟนะคะ ลองเลยดีไหมตรงนี้ เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ จัดไปค่ะ ทางนี้ ทางไหน โอเค กลับมาถึงจุดนี้แล้ว โอ้ย ต้องจัดการ โอ้ย ลืมเปลี่ยนอีกแล้ว ลืมเปลี่ยนอีกแล้วค่ะ เป็นดาบเหมือนเดิม ใช้ไอ้ชินก็ได้ฟะ แหม่ ฮะ โอเค น่าจะต้องตรงนี้ปะ โอเค มา เปิดได้แน่นอน นั่นไง อู่ โอเค โอ้โห อะไรเนี่ย อุ๊ย เดี๋ยว โอเค ยังรอดอยู่นะคะ อันนี้นี่ยังไงเอ่ย ยังไงนะ อุ๊ย โอ้ โอเค ว่าแล้วมันต้องมีกับดักอยู่ข้างล่าง ฝั่งนี้ก็ดูจะไปได้ ใช่ โอเค เดี๋ยวนะ จะมินิบอสอีกหรือเปล่าเนี่ย ลองดูดิ ใช่ โอ้ย เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นๆ เดี๋ยว หลบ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  โอ้ย โดน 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 หิวก่อน มา โอเค โอ้ย เอาไปกิน โอเค ชิวๆค่ะ ชิวๆมา ทางไปต่อใช่ไหมไม่ใช่เหรอ อ๋อ เป็นทาง ไว้ใช้ไอ้ความสามารถของลาค่ะ แค่นั้นเลย สุดจริงๆเว้ย เหมือนคุณมาแค่ขวางทางเท่านั้น เอ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ข้างบนไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ยังไงนะ เดี๋ยวนะ อันนี้เหมือนจะไปได้ใช่ไหม อันนี้น่าจะต้องชาร์จใช่ไหม โอเค เจอสวิตช์แล้ว เฮ้ แล้วสวิตช์อันอื่นล่ะ ยังไงล่ะนี่ มีจุดอื่นอีกปะ มันไม่น่าจะมีอะนะ หรือว่าตรงนี้ ไถดูแล้วก็ไม่ใช่นะคะเนี่ย หรือว่าตรงนี้ว่ะ ต้องลงไปไถข้างล่างปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ค่อยๆไถ ใช่ โอ้ย ข้างบนมีอีกไหม ทีนี้น่าจะต้องตรงนี้ จุดที่ดูแตกต่างจากเพื่อน ใช่ ขยันซ่อนกันจัง เดี๋ยวนะ บอส นั่นไง โอเค มา โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ย เดี๋ยวนะ ค่อยๆไป เดี๋ยวนะ ฮิวหน่อย โอเค โอ้ย โอเค หลบ โอ้ย โอ้ย โดนจนได้ ลบ โอเค เดี๋ยวต้องท่าไม้ตายซะหน่อย โอ้ย โอเค จบ ลอน่าก็ MVP อีกเช่นเคย อันนี้มีอะไรไหม แต่ก็ใช้ไอ้ ฮิลไปเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้ โอ้ เลวี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะน้อง น้องมานี่ได้ไงคะ เลวี่ สุดยอด เก่งกว่าตูอีกเลย น้องยังตกใจอะคิดดู เลวี่ เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ เลวี่ เธอมาที่นี่ได้ยังไงกัน ฉันอยากที่จะดูมันด้วยตาของตัวเอง ดูดินแดนแห่งต้นกำเนิด แต่มันไม่เหมือนสิ่งที่สามารถอ่านได้ในหนังสือเลย ฉันรู้สึกเหงามากข้างล่างนี่ แม้ว่ามันจะเป็นที่ที่ว่ากันว่าเป็นต้นกำเนิดของเวทมนต์แล้วก็ชีวิตก็ตาม เดี๋ยวนะ แล้วน้องเขาทนไบรท์ได้ไงคะเนี่ย ฉันไม่คิดว่าเดิมทีมันเป็นแบบนี้ ดูเหมือนว่าไบรท์จะทำให้ที่นี่เกิดการเปลี่ยนแปลง เหมือนกับที่เกิดขึ้นที่ Crimson Forest มีของให้ใช่ไหมว่าแล้ว อันนี้ฉันเจอสิ่งนี้ มันคือ โอ้โห ดูจะเด็ด quest item เหมือนเป็นจารึกของดินแดนต้นกำเนิดนะคะ ในนี้มีคำอธิบายลักษณะของ Blighted Fume ดินแดนแห่งต้นกำเนิดเนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ยถูกรู้จักในฐานะของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของคนโบราณนะคะ เป็นของที่น่าสนใจที่ถูกค้นพบโดยเลวี่นะคะ ต้องเอาไปเดิน quest ต่อ ให้ใครดูดีล่ะนี่ ฉันคิดว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับไบรท์ มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ ขอบคุณนะ เดี๋ยวฉันจะลองหาคนที่สามารถถอดรหัสข้อความพวกนี้ เลวี่ ข้างล่างนี้มันอันตรายมาก ทำไมเธอไม่กลับไปกับพวกเราล่ะ โอเค โอเค ฉันกำลังจะออกไปแล้วล่ะ เธอจัดการต่อได้เลยนะ ไลแลก ระวังตัวด้วยนะ แล้วเจอกันนะ ว่าแต่น้องลงมาได้ไงก็ยังสงสัยอยู่ค่ะ สุดยอดมากอะ สุดแล้วเหรอ มีอะไรให้เก็บไหม โอ้โอเค จริงด้วย สำคัญคือมาถึงก่อนเราเนี่ยแหละ โอ้โห 14,000 ขอบคุณมาก สุดยอด ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว ครบแล้วเหรอ ฝั่งขวายังไม่ครบนะคะนี่ เป็นโซนไหนกันนะ เดี๋ยวขอลองเอาตัวไปไถอีกรอบหนึ่งดู ตรงนี้หรือเปล่า นั่นไง ว่าแล้ว มันต้องมี something อ่ะฮะ นั่นไง อะไรเอ่ย โทเทม ไทฟอน เพิ่มพลังชีวิต 2% ทุกๆ 2 วิ โทเทมสำหรับช่วยในการสำรวจพื้นที่ที่อันตราย มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยลดภาระของไบรท์ อย่างไรก็ตาม มีโฮมุนคุริไม่กี่ตนที่สามารถทนทานต่อพลังของมันได้ โอ้โห ครบแล้วเหรอ โอเค ครบแล้ว เหลือข้างบนนะ เดี๋ยวข้างบนต้องดูว่าจะทำยังไงดี ก่อนอื่นวาร์ปดีกว่า วาร์ปไป เร็วๆ แล้วก็ลองไปดูฝั่งซ้ายกันอีกรอบ โอเค ประมาณนี้ ฟิล อ่าฮะ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็ โอ้ อยู่ก็ระเบิดใส่เฉย กะจะมาวางใส่ซะหน่อย โถเอ้ยพี่ รู้ตัวเร็วเกิน อ่าฮะ ฝั่งซ้ายขวาไม่มี เดี๋ยวนะ เหมือนเห็นแวบๆข้างบน ตรงนี้หรือเปล่า นั่น โอเค แค่เนี้ย เพื่ออะไรคะ ของให้เก็บก็ไม่มี เอาเหอะ โอเคค่ะ Land of Origin โซนนี้น่าจะสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาต่อข้างล่างดีกว่า มา ก่อนอื่นน่าจะเปลี่ยนคาราเปสเป็นอันนี้ค่ะ เพราะว่าไหนๆเราก็ไม่ค่อยกันละ ก็ใช้อันนี้เลยแล้วกัน อันนี้ไทฟอน โห ฮิลลบ200 ไม่ไหว ไม่ไหว แรลิก ลองปรับเป็นแรลิกที่ใช้ในการสำรวจดีกว่า เหมือนจะมีอันที่ทำให้ว่ายน้ำเร็วปะ อันนี้ หรือเปล่า แล้วก็มีอันไหนเพิ่มเลือดไหม เหมือนจะไม่มีเลยนะคะเนี่ย ไม่มีเพิ่มเลือดเลยเลย โอ้ อันนี้ของเลบอกใช้ Origin Gem Up เลยเหรอ โอ้ อันนี้เลเซอร์ ลองอันนี้ดูดีกว่า อ่าฮะ ขอลองเปลี่ยน นี่แน่ นี่ โอเค ก็เก๋ๆดีค่ะ ลองดูนะ อ่ะ มาลองดูกันว่า จะสำเร็จหรือไม่ โชะ โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห ยิงเบาบางจัง อ่ะฮะ ยิงไม่โดนเว้ย จริงจังนะเนี่ย อุ๊ย มันกระเด้ง เอา อีกแล้ว Hello ยิงเอาก็ได้ยอม ยิงเอาก็ได้มา แม่ อุ๊ย จมน้ำไม่ถนัดเลยจริงๆอันเนี้ย ไม่น่าได้ใช้นานแย่เลย โอ้ยคุมยาก คุมยากเกิน บ้าจริง โอเค มา ลุย โอ้โห ไม่ไหวมั้งคะเนี่ย ไม่ไหว รอบนี้ก็ไม่รอด ต้องเพิ่มเลือดมากกว่านี้ โอ้โห ตายค่ะ อีกหนึ่งศพโดยที่ ไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นเลย ลอง movement speed แล้วก็สิ่งนี้ โอเค น่าจะต้องเปลี่ยนอันนี้ ไหวไหมเนี่ย ลองดูค่ะมา อีกที โอเค มา บินไปเลย โอ้ย โอ๊ย เอ้า โดนเฉย โดนจังหวะไหนอะ โดนบาเรียเขาเหรอ โถ่เอ้ย ขออีกทีดิ โอ๊ย ยังโดนอะไรอีกเนี่ย ฮิวไม่ทันเหรอ ไม่รอด ต้องเอาฮิวเยอะๆด้วยปะ ฮิวเร็วด้วย จะรอดไหมเนี่ย ประมาณนี้ เซตนี้แล้วกันค่ะ ไม่รู้แฮะ ลองอีกทีก็ได้ โอเค รอบนี้ จะหมูหรือจะจ่า ไม่รู้ โอเค เสียความเร็วตรงนั้นไปหน่อย โอ๊ย โอ้ย โอเค โอเค สุดท้ายแล้ว ถึงไหมเนี่ย อุ้ยเกือบถึงแล้วอีกเดียวเอง โอ้ยอีกเดียวเองทำไมวะ โอเคลุยค่ะอีกที โอ้ยอีกเดียวเองอ่ะ โอ้ วนเวียนไปมาจนเวลอัพแล้วค่ะเนี่ย โอ้ย โอ้ยเกือบมีลุ้นแล้วแท้เลยจังหวะไม่ได้ต้องขวาตายจนไม่ได้นับแล้วค่ะเนี่ยโอเคลุย โอเค ทำเวลาได้ดีทำเวลาได้ดี โอเค โอ้รอด รอดแล้วโว้ยถึงจนได้ค่ะกี่ครั้งแล้วเนี่ย Bracelet Ancient Fury เพิ่ม stat โดยเฉพาะ Defense อ่ะฮะเป็น artifact ที่ถูกทิ้งไว้โดยคนโบราณนะคะว่ากันว่าเคยถูกสวมใส่โดยนักบวชหญิงของเขานะคะ สำเร็จแล้วโอ้เหนื่อยกี่ครั้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปนับเดี๋ยวในคลิปน่าจะมีขึ้นตัวเลขให้ค่ะว่าเราตายไปกี่รอบแล้วคุณพระเยอะอยู่แหละเราคงไม่ได้ลงฉากการตายครบทุกอันมั้งแต่ว่าอาจจะลงตัวเลขให้ค่ะ เหนื่อยจัดวาร์ปดีกว่าต้อง save โว้ย ต้อง save สิคะ ไม่งั้นไม่ไหว ว่าแต่อันนี้โหพลังชีวิตลดเยอะ แต่เพิ่มพลังโจมตีก็เยอะอยู่ ใส่อันเดิมดีกว่าแล้วก็เปลี่ยน relic อ่าฮะประมาณนี้เซตเดิม เหนื่อย ตายกับการเก็บของนี่แหละค่ะเยอะสุดละ ประหนึ่งสู้บอสเลย อ่าฮะอุ๊ย ตกน้ำจนได้ อุ๊ย อ่าฮะ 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 โอ๊ย หิวสิคะ ข้างบนซ้ายมันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ลุย โอ้ God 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 โอเค อ่าฮะ เอฝั่งซ้ายยังไม่เปิด โอเค งั้นเดี๋ยวไว้มาใหม่ค่ะ ปัญหาคือตรงนี้ยังไม่สีน้ำเงินเลย เรากำลังสงสัยไอ้มุมซ้ายบนอยู่ เดี๋ยวลองดู ถ้าจากมุมซ้ายบนใช่ไหม มันก็ต้องอย่างนี้ป่ะ เฮ้ย โอ๊ย เฮ้ย เกาะได้ละ โอเค หนึ่ง สอง สาม โชะ นั่นไง นั่นไง เดี๋ยว ห้องบอส หรือมินิบอส ไหวมั้ง ไหวแหละ ว่าแล้ว อุ๊ย โอ๊ย อุ๊ย โอ๊ย พลาดโดนจนได้ โอ๊ย เดี๋ยวนะ อุ๊ย เดี๋ยว หลบไม่ทัน โอ๊ย โอ้โห อุ๊ย เดี๋ยว โอ๊ย พลาด โอ๊ย เหม่อไปหน่อย ไม่น่าพลาด ตัว มินิบอสเลย ทำไมกันนะ อึ๊บ โอเค บินไปน่าจะปลอดภัยสุดค่ะมา อ่าฮะ โอเค โอ๊ย โดนจนได้ โอเค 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 ดูก่อนนะ อุ้ย อุ้ย โดนจนได้ โอเค ตายซะ เรียบร้อย เสียชีวิตให้เขาอีกหนึ่ง คลิปนี้น่าจะเป็นหนึ่งในคลิปที่เราตายบ่อยที่สุดค่ะ Unidentified Amplifier ของดี อัปเกรดให้โนล่านะคะ มา โอเค น้ำเงินแล้ว เหนื่อยใจจริง เคียว ในที่สุดเคียวก็จะได้อัพแล้ว สุดยอด คุ้มค่าในการสู้จริงๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวก่อนที่อาจจะจบคลิปกันไปนะคะ เราไปแอบดูมาแล้วว่าไอ้ห้องตรงมุมขวาบนเนี่ย มันต้องใช้วิธีแพลตฟอร์มยังไงนะคะ วิธีที่ว่าเนี่ย ก็คือ การใช้ขวานค่ะ แต่เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใช้ขวานยังไง เดี๋ยวก่อนนะ ขอวาร์ปก่อน กลับไปจุดเดิม โซนที่เราพูดถึงก็คือโซนตรงนี้นะคะ มา หลังจากที่ค้างคาใจ จะรอดไหมเนี่ย ตู เดี๋ยวนะ ที่เขาบอกให้ใช้ 2 3 ฝีมือ 2 3 เอ้ย ต้องโดดขึ้นไป แค่ดูทรงก็ไม่น่ารอดละ 2 3 อิ้ว ไม่ได้ ยากจังเลยนะคะเนี่ย เรายิ่งไม่ค่อยเก่งไอ้พวกการ platforming แบบพิเศษอยู่ด้วย อุ๊ย เฮ้ย ร่วงแล้ว 1 2 3 1 เฮ้ย 2 เอ้ย ไม่ทัน 1 2 3 ฮึบ ฮึบ เฮ้ย มันต้องยังไงคะเนี่ย ไม่ไหวแฮะ ก็ยังถือว่าเราแพลตฟอร์มยังไม่เป็นอยู่ดี แม้ว่าจะมีวิธีมาแล้วก็ตามนะคะ มันมีวิธีอื่นอีกไหมฟะเนี่ย เห็นเขาบอกว่าให้ใช้อันนี้เหรอ อีกวิธีหนึ่งให้ใช้อันนี้นะคะ อ๋อ ขอลองเปลี่ยนปุ่มกดดูนะคะ ต้องอัปเกรดด้วยไหมคะเนี่ย อ่ะ อัพให้เขาหน่อยแล้วกัน มาลองนะคะ Air Dash แล้วก็ เอ้ย ต้องฝั่งซ้าย โอ๊ยโอ๊ยยากจังเว้ย เอ้ยไม่ได้ คุณทำยังไงเนี่ยฮะวิธีนี้ก็ยากเกินฝีมือเรานะคะทำยังไงดี หรือจะอันนี้เหรอ ลองดูดิ อันนี้ลองทุกท่าแล้วมั้งคะเนี่ย เฮ้ย ดูมีความหวัง เอ้ยหรือว่ามันต้องเอาให้สูงขึ้นหน่อย ประมาณนี้ ไม่ได้ เฮ้ยได้ไหมโอ้ยได้โอเคเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มาถึงจุดนี้ได้แต่อันอื่นเนี่ยแหละน่ากลัว เฮ้ยก็เอ้ยได้ โอเค เฮ้ยไม่ถึงอ่ะ บ้าจริง น่าต้องแดดประกอบด้วยเหรอลองดูค่อยๆค่ะ แต่นิ้วดิฉันเนี่ยเจ๊งแล้วเนี่ย โอเค อันนี้ได้ เฮ้ยได้โอ้ โอเค โอเค รอให้คูลดาวน์หมดก่อนนะคะ โอเค รอคูลดาวน์เหมือนเดิมค่ะ กันเหนียวไว้ก่อน โอเค เอ้ยแล้วก็ นั่นแหละในที่สุดก็ทำได้ <sighs> โอเคใช้วิธีพุ่งไปนะคะเสร็จแล้วก็แดดอีกทีนึงแล้วก็กระโดดแล้วก็กด X ค่ะตามที่เราตั้งมา อู้ เอ้ยได้แล้วโอ้ย เป็นวิธีที่ดิฉันคิดค้นขึ้นมานะคะ ผสมกับแนวทางที่ได้จากคนอื่นในเน็ตค่ะในที่สุดก็มาถึงจนได้เหนื่อยมากปัญหาคือตอนกลับล่ะวาร์ปเอาเลยแล้วกัน เหนื่อย ปวดนิ้วเลย ต้องพอแค่นี้แล้วค่ะ ตอนนี้ในที่สุดก็ทำสำเร็จจนได้นะคะ จากการผสมผสานระหว่างวิธีการที่ได้รับการแนะนำกันในเน็ตกับแนวทางของเราเองค่ะ ในที่สุดก็ไปถึงจนได้ เหนื่อยจุงเบย เดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้เนี่ย เราอาจจะขอตัดจบก่อนค่ะ เพราะตอนนี้นี่ข้อนิ้วชี้ที่อักเสบอยู่ อาการก็ยังดูไม่สู้ดีเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเล่นต่อนี่น่าจะหนักขึ้นสำหรับในคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราคิดว่าเราน่าจะวนขึ้นไปที่ส่วนด้านบนตรงทางเข้า Upper Stratum แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวลองดูกันว่าจะเจออะไรกันต่อนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ตามรับชมมันจบคลิปด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ